อันนี้
เอาคุณอีก
จ้าอันพระคุณแต่ฮะเนาะ อันนี้ ฮะ
ให้เห็นตัวหนังสือนะ
เราเราตึกจูเราบอกพระประธาน เวตุนาเนาะ
อู้
เนาะอันว่าเขา อันนี้ต้องพระคุณ กันบอกว่าให้กี่ดู กีเออกีให้ไอ้จูเรียนจูบออนได้
นั่นไปซี่หยังอ่าเป็ด
มวยกู้อะเนาะว่ามากันแปดบ่ลูก
เห็นหัวเพิ่นบ่
ปัญหาบ่ว่า
เอ๊ะสูนี่บ่ฮู้เรื่องอีหยังเลยเนาะ เป็นแบบใดวะฮะ
อ่านเนี่ย อ่านบ่ออก
โอ้ แต่ตาจะหัว เออ จะหัวนักเทศเนี่ย
อีกาละแก
จะหัวหนาว
สออีสีกอ
กันบ่เฮ็ดให้บ่ได้ได้เป็นจามหานได้ เออพระหน้าน่ะเนาะจะหัวนักเทศ ลาวเนาะว่าแต่ได้ เย้
อ
ให้ว่าไปว่าน่ะพยกแหลมเนาะ
กา
ให้เขาบ่เฮ็ดกันตรวจอธิธรรมสิ
สีกา
กันในอีเวทน่ะไป กันตรวจอธิธรรมฮะกันหาใส่ดอกไม้ ใส่กันแล้วเอาเลยนะไป บ่แม่นบ่แม่นไม่ไงมันพากันขี้ข้าน
ยายกูเนาะ ฮะ
ไม่ไงมึงเฮ็ดก็เฮ็ดไปเลยมันขี้ข้านมันบ่เฮ็ด
เรียนรู้
มันหันหาแต่อันหมากอ่อนน่ะไป
เป็นหยัง
ก็มา
ผู้เฒ่าผู้ป่วยไป
เป็นหยังหยอง ก็คนนั้นลูกอีคนใด
จะต้องเดี๋ยว ที่ยายกูไปซื้อของ
ลูกนี่ลูกอีแกคือกัน
เฟมันยังเคยเห็นเลยแต่
บักตัวน้อยๆนั่นลูกหลาน
อ้วนก็นี่เนาะ
แม่นบ่บ่
บ่ที่จะกูเคยเห็นหนาคน
นั่นบ่บ่แม่นคนนี้สิลูกเนาะ โอ้จักลูก
โอ้ยกว่ากระเตรียมนะจีนอดเขาละ เขากรอบ จะอันยายแล้วมาเลย มือเก่าก็อื่นหา ไปเลี้ยงงัวหมูกับไปพอกับลูก กับแม่
ไอ
บ่มีคนไปนะ
บ่บอกเขาเด้
นี่ว่า
มาเด้อบ่เด้อได้คนตื่นสวยหุงข้าวบ่ทันบาทสองมื้อ
สองห้าศูนย์หนึ่ง
กะล้อเอาก็ใจก็ทยกได้กันมังบ่จุง ฮะ
โอ้ยยกกินเร็วคือหยังนี่
อย่าเบา
กันให้เฮ็ดเศร้าโลดเศร้าโลด
หกสิบหกปี
เอาโลดกูเอ้ยเจ้า
อันนี้เดือนเท่าไหร่
ผู้นั้นผู้นี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เดือนหยังก่อน
เอ้ยเสียใจ
เมื่อกี้เดือนมิถุนายนแม่นบ่
เอ้ย
กรกฎาแล้ว
ไปบอกกับ
มีสิบสี่
หนูไม่รู้
กูต้องหกสิบเจ็ดแล้วตัวนี้
หนูเมา
พอสักเนี่ยครบปีหนึ่งแล้ว
โอเคครับคุณผู้ชม
เออแม่น
ถ้าชอบก็ฝากและฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
หนูไม่รู้ ก็หนูเมา
บรรยากาศนะครับ ป่ายางพารากองดูเขียนแบบ สูตร บรรยากาศด้วย แล้วก็ไอตัวที่ผมนั่งเขียนนี่เป็นก็คงจะเป็นโถ โถส้วมอะไรสักอย่างเนาะ ใช่ไหมลูกโอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูตากล้องจะเพิ่งปิดนะ นี่ครับตากล้องเรา โอ้โห <laughs> ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับจนาบ